ไปไม่ได้เห็นสายนะ
ถ้าจะเห็นนู่นไปยืนนู่นเลยริมนู่น
โอ้ยแต่ไม่ออก
ไอ้ยะ
ไม่ออก
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ก็จะ
ถ้าเรารูปยัง
ยัง
เออเออชอบท่านี้
ทำมาตั้งหลายท่าจบ
เหมือนพี่ทิปโก้ดี
แล้วทิปโก้
ก็ท่านี้ไงที่เป็นนกตานกคู่ไง ท่าอะไรใบหวยสามไม่สามวันนี้
สามศูนย์
เดี๋ยวมันออกสามศูนย์สาม
มันจะออกสองเก้ากับ
ธรรมดา
สามหนึ่ง
เล่น
จริง
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
สาม
เป็นบ้านดิมโนรภาพ
มโนรภาพ ภาษาอะไร
เอาเครื่องประดับไหมคะ
โนรภาพคือ
เอาเอาเครื่องประดับ
ว่าแล้ว
จะสวยเกินไป
เลขเขาแล้วจะเปลี่ยนได้
เนท
เน้นเน้นท่านี้เน้นท่านี้
เออหมุนด้วย
เออเออ
เนทมุมดีมากติดป้าย จี เอ็ม เอ็ม พอดี
เมื่อยว่ะ
ไม่เป็นอีกแล้ว ตลอด
นี่คือยากนะ
แล้วทุกคนต้องค้างชัตเตอร์เลยนะ
ดูพี่เต้ แสงแฟดคุณนะ
จริงๆมันไม่ต้องใช้แฟลช
แล้วดูดูของเขา
ดูเหมือนจิ้งจก
พี่นิกบอกที่ถ่ายคนเดียวสวยอยู่แล้ว
ไม่ต้องเอาลงใช่ไหม โอเค
พี่เต้ไม่ต้องลงเดี๋ยวเฟิร์นลง
พี่ลงเอง
นี่คือท่าอะไรท่าเลียนแบบใครหรือเปล่า
v5 หรือเปล่านะ
ดูฟันไม่ได้
เนี่ย